เกิดอะไรขึ้นกับบอสนกพงศกร หมอลำเสียงวิหค ล่าสุดได้ลงคลิปเด็ดค่ะพี่น้อง เว้าถึงเฟซอวตารที่สร้างมา 4-5 เฟซ มาปั่นมาป่วนมาอีหยังหลายๆอย่างนะคะพี่น้อง จนบอสนกไปแจ้งความไว้ล่ะ หลายรอบค่ะพี่น้อง ว่าจะเอาเรื่องเนาะ บาดนี้ผลสุดท้าย เฟซอวตารผู้นั้นเป็นเด็กน้อย ยังเป็นเด็กน้อยเยาวชนอยู่ เพิ่นกะเลยเอาคลิปนั้นออกมา แต่ว่าเพิ่นนั้นวอนให้แฟนคลับ FC ให้ฟังให้ชัดเจน แล้วก็ให้ หมายถึงว่าให้ฟังรายละเอียดให้ชัด อย่าไปด่า เพราะว่าน้องยังเด็กอยู่ค่ะพี่น้อง ที่บอสนกเอาลงนั่น เพราะว่าหยังบ่ เพราะว่าอยากรู้ว่าเด็กคนนี้อยู่ที่ไหน อยากเห็นหน้าเห็นตาเด็กคนนี้ ว่าเป็นจั่งใด อยู่ยังไง เป็นยังไง ครอบครัวเป็นยังไง เป็นหยังคือสร้างเฟซอวตารขึ้นมาหลายเฟซปานนี้ เป็นหยังคือเฮ็ดได้ปานนี้ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ปวดหัวเป็นประสาทนำอยู่ดอก บางเทื่อเพิ่นก็เป็นประสาทนำคอมเมนต์นำเพิ่นว่า เพราะว่าบางคอมเมนต์น่ะบ่ได้ฟังอิหยังเลย คิดว่าบอสนกน่ะ ไปรับเด็กน้อยคนนี้มาเป็นศิลปินในวง หรือมาเป็นลูกเพิ่นว่า ให้ฟังชัดๆ เพิ่นบ่ได้เอามาเป็นศิลปิน เพิ่นบ่ได้คิดว่าจะเอามาเป็นศิลปินในวง หรือเอามาเป็นลูกคือน้องอ๊ะอายเด้พี่น้อง เพิ่นน่ะว่าค่อยเว้าค่อยจานำ เพื่อจะรู้ว่าเด็กคนนี้อยู่ที่ไหน มาจากไหน อยากรู้ภูมิลำเนาของเขา นั่นแหละค่ะพี่น้อง ไปฟังคลิปนี้ก่อน
อยากอาย บ่กล้าเว้า
นี่ค่ะ
กล้าเว้า
ขออนุญาตเพจ
อยากเป็นลูกบุญธรรม
พี่นก
โอ้ อยากเป็นลูกบุญธรรม อยากเป็นลูกบุญธรรมพ่อบ่
แม่นจ้ะ
เอา แล้วอีหล่าคือด่าพ่อซั่นน่ะลูก
ขอโทษ
ขอโทษ
ขอโทษ อยู่ ป.ใด อีหล่าอยู่ ป.ใด
เสียงยังเด็กน้อยอยู่พี่น้อง
จบ ป.6 แล้ว เรียน กศน.
จบ ป.6 แล้วเรียน กศน. เอา แสดงว่ามาลำได้ตัวซั่นน่ะ
วันที่ 16 พ่อนกจะมาฮับบ่
16 อีหล่าสิมาพ่อก็สิไปฮับแล้ว เชื่อบ่นี่ พ่อบ่เคยโทรหา บ่เคยบอกกับไผเด้นี่ บอกกับโตเด้นี่ โทรหาโตผู้แรกนี่ เพราะว่าโทรศัพท์พ่อบล็อกไปแล้ว บ่ว่าเป็นเฟซอวตาร เป็นหยังคือเฟซอวตารซั่นน่ะลูก
ฉันเฮ็ดเฟซใหม่ก็ย้านพ่อนกบ่รับเฟซอีก
เอาอันนี้ตัวเฮ็ดเฟซอวตารตัวทักไปหาด่าผู้นั้นผู้นี้นี่มันแปลว่าหยังพอถามกันน่ะ
เด็กน้อยอยู่ค่ะ อืม
คนบ่อยากเป็นลูก
เพราะว่าอยากเป็นลูก เอาอยากเป็นลูกก็มาหาเป็นลูกตัวนอกสิไปหาทักไปด่าอ้ายผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดหยัง เขาเดือดร้อนเด้เขา เห็นเราเขาก็บ่สำบายใจ FC ก็บ่สำบายใจอีหลาก็เอารูปพ่อไปขึ้นเป็นรูปนั่นรูปนี้อยู่หั่น
ถ้าเราตั้งเฟซใหม่พ่อนกก็บ่รับเฟซหนูคือเก่า
อิหยังก็ลูก
ถ้าหนูตั้งเฟซใหม่พ่อนกก็บ่รับพ่อนกก็บ่ขอ
เอาลูกก็ตั้งเฟซใหม่ขึ้นมาพอสิรับนี่เราก็เซาเฮ็ดเฟซอวตารไปหาด่าคน
อืม
วันที่16พ่อนกก็บ่มารับอีกคือเก่าถ้าหนูอยากไป
เอาตัวก็เอา ตัวให้พ่อเว้ากับพ่อกับแม่ตัวบ่ตัวสิมานั่น
อืม
เด็กน้อยมันต่อกับผู้ปกครองเด้บ่แม่นสิไปรับได้เลยเด้ลูก
แม่น
ถ้าบอกกับพ่อกับแม่แล้วพ่อนกจะให้เป็นลูกบุญธรรมนำบ่
อืม
ก็ให้เป็นตัวเนาะเพราะว่าเว้ากับพ่อกับแม่แล้วให้เพิ่นอนุญาต แต่ว่าถ้าบ่ได้เว้ากับพ่อกับแม่ก็บ่ได้เป็นหรอกลูกเพราะว่า เว้ากับตัวมันตัวเป็นเด็กน้อยแม่ลูก
อืม
อ๋อ
อีหลาอยู่ไสนี่ลูก
เดี๋ยวสิไปเฮ็ดเฟซใหม่พ่อนกสิรับหรือบ่บัด
ลาบอีหลาอยู่ไสลูก
จ้ะ
อีหลาอยู่ไส
อยู่บ้าน
เอ้า
อืม
บ้านใดล่ะลูก พ่อบ่ได
อยู่บ้านจัง
้ถามมันเพื่อสิไปจับไปหยังเด้พ่อถามซื่อๆว่าอีหลาอยู่บ้านใดพ่อสิได้ไปหาถือ
พ่อนกตั๋วบ่เนี่ย
ตั๋วจังไดเดี๋ยวนี้โทรหาปานนี้สิตั๋วจังไดบ่ไปทั่วแท้
เอาอ้ายลีโอคือทักมาอ้ายลีโอคือว่ามานำตำรวจ
โอ้ยไอ้นี่โอก็เขาก็เว้าตามเขาว่าพี่บ้าพิมพ์เนาะพิมพ์บ่รู้เรื่องเนาะ เขาก็จะให้ฮั่นเดียวก็ดีฮั่นเดียวก็ให้เนาะเขาว่าพอมันบอกกับพี่บ้าแสดงว่าอีหลาบ่ได้เป็นบ้าบ่ลูก
บ่จ้ะ
แล้วอีหลาอยู่บ้านใดบัดนี้พ่อถามอีหลีนี่อันนี้พ่อบ่ได้ว่าสิไปจับไปหยังนี่พ่อถามบ้านซื่อๆพ่อสิไปหา
พ่อสิมาหามื้อใด
พ่อไปมื้อใดก็ได้เพราะว่าพ่อสิหยุดแล้ว
อิหยังก่อนนะ
พ่อสิหยุดแล้วพ่อไปหามื้อใดก็ได้พ่อสิตะเวนไปหาลูกๆทุกคนนั่นล่ะ อีหลาไสอีหลาอยู่อุบลบ่ลูก
แม่นจ้ะ
อยู่บ้านไหนล่ะลูก
อยากเห็นหน้า
ว่าอยากเห็นหน้าก็สิเอาหน้าเข้ามากันน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าพ่อนกบ่เปิดกล้องติล่ะ
เอานี่พ่อเปิดแล้วนี่เอา
เห็นหน้าพร้อม
เอาหน้าเข้ามาอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านโนนแคน
บ้านใดก็ลูก
บ้านโนนแคน
บ้านโนนแคน บ้านโนนแคนตำบลอีหยังลูก
ตำบลบ้านสังทอ
เอาบ่ชัดๆกันนะลูก
ตำบลสังทอ
ตำบลสังทอ
อำเภออีหยังลูก
อำเภอหัวตะพาน
โอ้อำเภอหัวตะพาน
หัวตะพาน
คือว่าอยากเป็นนางเอกหมอลำร้องเพลงเป็นบ่นี่
เยี่ยมหนัก
<laughs> ร้องเพลงเป็นบ่
ร้องเป็นอยู่จ้ะแต่ว่าบ่อยากร้องให้ฟังจ้ะ
เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเด้อพ่อปิดกล้องแป๊บนึงลูก เป็นหยังคือว่าอยากร้องล่ะลูก
ว่าสิส่ง
อะไรก่อนนะ
ว่าสิส่งเสียงไปให้ทางเฟซไอโอ
โอ้ยเราสิส่งเสียงมาให้
จักนาที
นี่จ้ะ
เป็น10 นาทีอยู่พี่น้อง อ่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ถ้าอยากฟังคลิปเต็มไปฟังที่เพจนกพงศกรนี่แล้วจ้ะ เพจบอลนกพงศกรภาษาไทยเลยจ้ะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็ยังเป็นเยาวชนเป็นเด็กอยู่ค่ะพี่น้องแล้วก็บอสนกเพิ่นว่าที่เพิ่นเอาคลิปมาลงนี่เนาะนี่เพิ่นก็ได้ชี้แจงในนี่ค่ะพี่น้อง เนี่ยเฟซบอสนกทั้งสองเลยนะคะ นกพงศกรกับพงศกรต่อกันเลยค่ะพี่น้องเพิ่นก็บอกวางซี่ ที่เอาคลิปลงเพื่ออยากให้ทุกคนรู้ว่าใครเป็นคนก่อเรื่องเฟซอวตาร4-5เฟซผมไม่ได้รับน้องมาเป็นศิลปินในวง และไม่ได้ต้องการให้ใครไปด่าว่าเด็ก เพราะเด็กก็คือเด็ก ถ้าด่าต้องเป็นผมที่โดนกับตัวเพิ่นว่า ขนาดผมเป็นคนเจอกับตัว แจ้งความไว้ตั้ง3 รอบยังไม่เอาเรื่อง ยังไม่เอาเรื่องเขาเลย เพราะเขาเป็นเด็กที่สำคัญน้องอาจจะเป็นเด็กพิเศษด้วย แล้วอีกเม้นหนึ่งนี่ค่ะ ที่บอสนกได้เม้นใต้คอมเมนต์คลิปนี้เนาะผมปวดประสาทนำคอมเมนต์ผมไม่ได้รับน้องมาเป็นลูก หรือเป็นศิลปินทั้งนั้น ที่ผมพูดกับน้องดีคือผมตามน้ำเพื่ออยากรู้ที่อยู่ภูมิลำเนา และอยากเห็นหน้าคนผิด เพราะน้องมีเฟซอวตารมากกว่า 5 เฟซพอเจอหน้าผมเอาเรื่องไม่ลง เด็กคือเด็ก ผมจะหาวิธีติดต่อผู้ปกครองให้ดูแล เราคนโตควรรู้จักคำว่าให้โอกาส ให้อภัยนะครับ ใช้คำพูดดีๆ ในการสอนการพิมพ์ ไม่ใช้คำพูดเหยียบย่ำประชาทัณฑ์เขาด้วยคำว่าเขาไม่ดี เขาอย่างนั้นเขาอย่างนี้ ให้กำลังใจและสอนน้องช่วยกันดีกว่า งึดผู้ใหญ่ เอะอะดราม่า บ่อ่านดีๆ บางคนอ่านไม่ดูคลิป บางคนดูแต่คลิปแต่ไม่อ่าน บางคนอ่านไม่จบแต่ดูคลิป ผมละเมื่อย เพิ่นว่า อันนี้ที่เพิ่นเอาลงน่ะ เพิ่นบ่ได้ต้องการว่าให้ไปด่าเด็กน้อยคนนี้ เพิ่นเอาลงเพื่อว่าอยากให้เห็นว่า อยากฮู้ว่าผู้ใดเล่น ว่าผู้ใดสร้างเฟซอวตารแล้วมันเป็นแบบมันยังเป็นเยาวชนอยู่ เอาเฟซสมัครไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปด่า ตามด่าผู้นั้นผู้นี้ ตามด่าบอสนกจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง บัดนี้พอเพิ่นเอามาลงแล้ว ก็ให้ FC น่ะเข้าใจว่าเพิ่นบ่ได้รับเอามาเป็นลูกหรือว่าเป็นศิลปินในวง ไม่ได้รับเลยค่ะพี่น้อง ก็แค่ว่าอยากฮู้ว่าเด็กคนนี้อยู่ไส บางเทื่อเพิ่นอาจเป็นเด็กพิเศษ คือบอสนกว่านั่นแหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าบอสนกเพิ่นก็เป็นคนเหมือนเป็นศิลปิน เป็นหมอลำที่โด่งดัง แล้วก็คนรู้จักทั่วประเทศ อาจจะเป็นอยากเป็น FC หรือว่าอาจจะอยากมาเป็นนักร้องหรือว่าอิหยังบอสนกก็ได้ แต่ว่าหั้นหาวิธีทางทุกวิธีทางที่อยากติดต่อก็เลยเอาเป็นด่าไปก่อนประมาณนี้ หมายถึงว่าเรียกกระแสมาก่อน หาเจ้าของ หาแสง หาอันนี้ให้เจ้าของ แต่ว่าบอสนกก็ฝากเตือนว่าผู้ใหญ่ไม่ควรที่จะมาเม้นด่าหรือว่าโพสต์ด่าแชร์ด่า เพราะว่าเด็กก็เขาก็คือเด็ก เขาไม่รู้อะไร เพิ่นจะพยายามติดต่อผู้ปกครองให้ได้ค่ะพี่น้อง เอาเป็นว่าเฮาก็เป็นกำลังใจให้บอสนก บ่ว่าจะเจอปัญหาใดๆทั้งสิ้น เจอคนด่า เจอคนเม้น หรือว่าเจอเฟซอวตารแอบอ้างนู่นนี่นั่นหลายอย่าง ก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ขอให้จบไปด้วยดีค่ะพี่น้อง ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่ามื้อนี้สาวกุ๊กกะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ